ถูกป่ะ
อิ่มแล้วว่า
ไม่ผมจะได้เอานี้จิ้ม
อูแย่งของพี่โจ้กินหมดเลย สเต็กอะ สั่งมาจานนึงอะอูแย่งของพี่กินหมดเลย
เพราะผมเป็นผมเป็นผมเป็นอยู่
จริงผมเริ่มอิ่มละ
เอา
กินให้หมด ใช่เด็กกำลังโตขอบคุณครับหายไวๆขอบคุณครับ
เออ เห็นไหมเห็นไหมถู
อะไรอ่ะ
ถูเต้บอกพี่โจ้หน่อยได้ไหมคะว่าหนูชอบพี่โจ้ค่ะ
อย่าแกล้งดิ
เอฟ ซี ตัวน้อยเหรอ
อย่าแกล้ง พี่มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้
ผมมองไม่เห็นเหมือนกัน ผมมองไม่เห็น
เพราะว่าอะไรความรักเข้าตา
เปล่าผมหลับตาอยู่
ทำดีๆ
อยู่ทำเป็นปะเนี่ย
เดี๋ยวมันหกโอ้ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้วตายตายตายแล้ว
อะไร
ไม่ค่อยๆอย่างนี้อย่างนี้เรื่อยๆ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 
หนู มีดเออแบบนั้นแหละเออเก่งมากอ้วมเก่งมากอ้วมเก่งมาก
เออเออเรื่อยๆถูกต้องถูกต้องเก่งมาก
อ้วมเก่งมาก
อืม
นกโผลูกแม่
อืมอืม
ไม่มีคนมาหม่ำอูด้งเต็มเลยเหรอ
นี่เดี๋ยวพี่จะเอาของขวัญที่เขากดส่งไปอะเลี้ยงข้าวมื้อนี้
พี่โอเลี้ยงไม่งานพี่โอทำพี่โอเลี้ยงข้าว
อันนี้ไลฟ์ระดมทุนเหรอ
ไล่ลงทุนกับมือนี่เหรอ
ขอบคุณครับ
ตลกอ่ะ
อะไร
เออ
น้องปลดกระดุมมาเด็กกี้ที่เห็น
เนี่ย ไข่
น้อง
ตกกระดุม
นู่น ตอนไหนถาม ไม่ถามก่อนถามก่อน มีคนบอกว่าพี่โจหายป่วยเร็วๆนะคะ
ขอบคุณครับ เซฟเก๊กอะไรก่อน
แค่อย่างนี้เฉย
เซฟอย่างตึง
โคตรขี้แก๊กเลย
อ้าว พูดอย่างนี้ได้ไง
อ้วมอ้วมอ้วมอย่า อย่าดึงอ่ะอุ๊ยทำไมแชทมันไหลเร็วจังเลยอ่ะ อ่านไม่ทันอ่ะ
อร่อยครับเป็นไฟ
ใช่ ปู่แย่งเฟรนช์ฟรายพี่กินหมดเลย
เนี่ยหมดยังเหลือตั้งเยอะในจานอ่ะ
ปู่เหลือแต่อันที่มันไม่ไหม้ไว้ให้อ่ะ
มั่ว เซฟเป็นพยานได้ว่ายังเหลืออยู่
ไม่จริง
ไม่คุยอะ
หั่นดีๆหั่นดีๆค่อยๆหั่น
อืม
อืมหกหมดแล้วตายตาย
หมูไม่ชนอ่ะ
ทะเลปะ
ฮะ
ทะเลปะ
ทำไมอ่ะ
หมูไปชนไง
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วถ้าหมูไปแบบ เออช่างมันเถอะ คิดไม่ออก
หมูหนีผี หมูหนีผี
หมีหนีผู
ไม่ใช่ หมูหนีผีรักน้องคนเดียว ได้ไหม หมูหนีผีรักน้องคนเดียว
อ่ะ
ไม่ถึงหมูนี้อะไรเงี้ยเหรอ
<laughs>
อูด้งสามขวบมาก
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันเซฟอู่ป่ะ
ใช่มัน save อู
จริงเหรอพี่โจ
จริง
หน้าหน้า หน้า
เขาโมโหนะนี่
ใครโมโห จริงเหรอ
ใช่เขาเห็นหน้าเขามองไอเนี้ยมองมองเนื้อนี้เป็นหน้าพี่อ่ะแล้วก็ค่อยๆหั่น <laughs> ค่อยๆหั่น
โอ้ อันนี้ก็จิ้มกินสบายสบายเลย
คอหมูย่าง
จิ้มไหม
เป็นไง
อร่อยครับ
พี่หิวมากเลยหิวจนแบบว่าอิ่มเลยอะ
ก็อยากลอง จะลองนิ้วจิ้มอันเนี้ย
อร่อย
ลอง
มันอร่อยที่น้ำจิ้มไง
จริงทุกอย่างอร่อยที่น้ำจิ้มหมดเลยอ่ะ อุ้ย
นี่คนแบบอูด้งเต็มเลยอ่ะพี่อู
จริงเหรอ
แล้วอะไรแล้วมันได้อะไรอ่ะ
จริงอ่ะ
แก้เหงา
ได้เห็นกิจกรรมตอนกินข้าว
หรอ
มาก ทุกวันนี้ ได้คุยกับพี่ๆทุกคน
แล้วถ้าสมมติว่าพี่กลับถึงห้องแล้วพี่เปิดไลฟ์ไม่กลับกลับถึงห้องในสภาพเนี้ย นั่งวินมอเตอร์ไซค์คือลืมปิดไลฟ์
นี่ นี่ก็จะเป็นตำนานไง
ลืมปิดไลฟ์
ตำนานโจโจ้แว้นแว้นอ่ะ
คือจริงๆอ่ะการไลฟ์อ่ะสำหรับเซฟเนี่ยก็คือแบบ ได้คุยกับทุกคน
พี่ตอน วันสงกรานต์อ่ะ พี่เล่าเรื่องอะไรให้ฟังวันสงกรานต์
อ่า
พี่เลี้ยงจับพี่เลี้ยงชวนพี่ออกมาเล่นน้ำ
อ่า
พี่ก็เข้าแอปเลยเรียกรถ แต่ไม่บอกว่าแอปอะไร
อ่า
ดีๆ
พี่หู
แต่ไม่บอกว่าแอปอะไร แล้วพี่จำจนทุกวันนี้เลยอะ พี่ก็ขึ้นขึ้นรถใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขับแบบเขาขับเขาขับแย่มากเลยอ่ะ เขาขับแบบ ขับจนพี่รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีความปลอดภัยอ่ะขับแบบวู้ วู้
จริงเหรอ
วู้แบบนี้เออแล้วก็ขับแบบ
ให้เขาอยากไปส่งพี่ให้ถึงที่ไวๆไง
ขับแบบถ้าใช้คำไม่ดีก็คือขับแบบกวนตีนอ่ะ จริงขับแบบขับ จริงๆแบบนั้นจริง
แล้วถ้าใช้คำที่ไม่ดีกว่าเนี่ย
ๆขับแบบไม่รักชีวิตเขาอ่ะ แล้วขับแบบอืมแล้วแบบ
เจโจ้ขอคำที่มันมากกว่ากวนตีนอ่ะ
ไม่เอา
เอา
ไม่เอา
แล้วไงต่อ
เอา
แล้วไงต่อพี่โจ
ขับมาได้ครึ่งทางพี่ก็เลยบอกเขาว่าพี่จอดเลยครับ ผมจะลงตรงนี้
อ่า
เขาก็จอด แล้วพี่ก็ลง แต่พี่โมโหมากเลย
จริงเหรอ
เออ
แล้ว พี่ไปเล่นที่ไหนพี่ไม่บอกเลย
อาร์ ซี เอ
จริงเหรอ โอ้โหหลงการหายเงียบไม่คุยกับเรา
อาเซียคือตรงไหนนะมันคือตรงนี้ปะเขาใหญ่ปะ
หายเงียบไม่คุยด้วยเลย
อาร์ ซี เอ มันก็ต้องอันนี้ก่อนไง A ก่อนผ่าน เอ ซี บี ก่อนอะ
ไม่ อันเนี้ย อาร์ ซี เอ แล้วก็จะมีน้าของ ซี เอ แล้วเดี๋ยวมีหลาน ซี เอ
แล้วก็ตาพี่เอ
เออ
เป็นพี่เขยของ อาร์ ซีเอ
มีตา ซี เอ แล้วก็มีจมูก ซี เอ มีหู ซี เอ
มุกอะไรนี่น่ะเห็นไหม เล่นอะไรเนี่ย
จริงไปเรื่อยมากงง
โอ้ยแขนแต่ช่วงนี้ไหล่แขนผมกระแทกกับแบบ พวกเก้าอี้อะไรเงี้ยบ่อยมากเลยอะแล้วมันก็จี๊ดอะใช่ไหม
แล้วไหลเป็นฟอร์ป่ะ
หล่อเป็นไฟอะนะ
มันมีแต่ไหลโดนจอหล่อโดนใจ
มีแต่แขน
เอาเอามารวมกับแขนเป็นฟอร์
ไหล่เป็นฟอหล่อเป็นไฟอะแล้วก็ หล่อแบบไหนหล่อแบบไม่ไหม้อะนะ
เอามารวมกับเอามารวมกันไงมันเอามารวมกันขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่มีคนบอกว่าหล่อกระแทกโจ้อะ
เอ้ย
ไม่รู้อ่านถูกไหม
หลอกกระแทกใจ
อ่าพี่โจแบบ เว้ยเป็นคนชอบพี่โจเต็มเลย
ไหล่กระแทกนอกเอ้ยไม่ไหล่กระแทกหน้า
ไหลกระแทกจอ
ไหล่กระแทกเราหล่อกระแทกใจ ล่ากระแทกหน่อหล่อกระแทกหน้านี่ แบบเนี้ยเปี้ยงอ่ะ
เอ็นดูน้องนะ
ใช่ดูน้อง
น้องชอบกินเฟรนช์ฟราย
ไม่ผมกินเพราะว่ามันอยู่ในจานนะ
เอ้าอู๋แล้วอู๋กินอันนี้ของพี่หมดเลยน้ำจิ้มมา
เอาเซฟไปด้วยได้ไหม
ไม่เอาอะ สั่งมาต้องกินของตัวเอง
อิ่มแล้วอ่ะ
อู๋กินน้ำจิ้มของพี่หมดเลยแล้วพี่จะกินกับน้ำจิ้มอะไร
อิ่มแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวอ้วมอิ่มพี่ก็จะ ลงไลน์ละ
อันนี้มาก
อะไร
ข่าวข่าวที่พี่เจ้าพูดในรถเฉยๆ
พูดว่าอะไร
ไม่รู้ตลกดี แต่ค่อย เอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
มีคนบอกว่าไหลเกินคอด้วย ไหลเกินคอเป็นไงวะ
นี่ไง
เออ
ช่วงนี้ยังเบอร์ยาอยู่อ่ะก็เลยแบบไม่ค่อยมีมุกอะไรตลกตลก ทำไม อะไรอ่ะ
ฮะ
อูหลุดแล้วมั้ง
ไหลมากกว่าคอ ไหนลองไหลมากกว่าคอดิ
เนี่ย คอไปเลย
เซฟเหมือนในนั้นอะตัวบูกี้แมนอะ
คืออะไรอ่ะ
ฝันร้ายอะปีศาจฝันร้ายอะ
เหรอ
อ๋อที่หัวมันจะติดกับคอใช่ไหม
เอออยู่ตรงเนี้ย
มันมีหนังของมันบ้างหรือไม่มี ยังไม่มาปะหรือมาแล้ว เห็นแต่แคนดี้แมนอะ มีใครเล่น Grow a Garden หรือเปล่า
Grow a Garden คือไปสวนเหรอ
เกมใน Roblox อะปลูกสวนอะ มีใครเล่น Grow a Garden บ้าง
มาเป็นคนเล่น
มีคนเล่นด้วย
เจอพี่อยู่บ้างไหม
มันไม่ดีเลยเลยเหรอ
แทบไม่ดีเลยอะ
จริงเหรอแล้วมันตั้งให้ดีเลยเนาะ
ผมจะบอกว่าผมสุ่มได้
ไม่รู้
อะไรนะ Moon Blossom
ไม่น่าสุ่มนะ
เอามาถามเซฟดิผม
ก็ไม่น่าสุ่มนะ
ผมแต่ผมกดทีเดียวได้กด สาสาบานว่ากดทีเดียวถามเซฟอาเซฟอยู่ในเหตุการณ์
อะไรจะเชื่อ
แล้วทีเดียวเท่าไหร่
ผมกดได้ Moon Blossom แล้วหัว
หุยหนึ่งจุดห้าเคเหรอ
จริง ไลฟ์พี่เป็นแสนละ
เก้าหมื่นหก
เฮ้ยตกใจอ่ะ
เซก็เล่นแต่เซว่าเซเล่นแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นพร้อมพี่อู๋เท่าไหร่ช่วงนี้ แต่ช่วงนี้พี่อู๋เล่นทุกวันเลย
จริงอูติดเกมมากช่วงนี้อะ
อร่อย ไม่แต่ว่าอู๋บอกว่าอู๋ขาย Moon Blossom อ่ะแบบติดช็อคติด Frozen แล้วก็เป็นโกอ่ะอูขายได้สองพันล้านอ่ะ
ดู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 
สองพันล้านอ่ะ
ดูดู ดูคนอวดเกม
จริง มาไลฟ์เล่นเกม เรามาทำไลฟ์นี่ปะเขาเรียกว่าอะไร stream เกม
พี่โจ้ stream อาร์ วี
<laughs>
อะไรอ่ะ อ่านเซมอ่านเมนไม่ทัน
ไอ้หนีมีคนบอกว่าไอ้หนี
ไอ้นี่
ไอ้นี่
จินเทียนอะไรอ่ะอ่านไม่ทัน
ว่าไอ้นี่
มีคนบอกโอลิมปัสสนุกไหมสนุกครับแต่ว่าอยากเล่นอยากเตะบอลด้วยอ่ะปีหน้า
ไอ้หนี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 
เซก็อยากเตะบอลเหมือนกัน แต่ว่าเซฟกับพี่อู๋ต้องอยู่คนละฝั่งนะ
ก็ให้เซฟเป็นโก
เซฟไปลงซูโม่ไป
ทำไม
แต่พี่จัดจัดแข่งบอลให้ไหม
เอา
แต่มีอยู่สองคนนะเซฟเป็นโกอู่เป็นคนเตะ
ทำไมให้เซฟเป็นโกอ่ะ
แต่อยู่คนละฝั่งกัน
แล้วทำไมพี่อู๋ไม่เป็นโกอ่ะ
เพราะว่าระดับพี่อ่ะมันคือระดับกองหน้าไง
งั้น ไม่ งั้นเดี๋ยวให้อู่เป็นโกเหมือนกันแล้วเซฟก็เป็นโกเหมือนกัน
เอางี้ไหมสลับกันเป็นโก
ไม่
เลือกเอาว่าจะยิงเข้าตรงไหน
ไม่
ยิงเข้าที่ใจแน่เลยอะ
อะไรอ่ะ
อ๋อนึกออกแล้วว่าขำเรื่องอะไรที่พี่เล่ามาเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่ มันพูดตรงนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ อูเขินใช่อูเขินอูขี้เขินจะตาย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยพอเขินแล้วชอบ <laughs> เขินแล้วชอบทำอะไรแบบนี้อะ พี่โจชงอีกไม่ได้ ชงอะไรอ่ะ
เออให้พี่โจชงแบบกาแฟอะไรเงี้ย
พี่โอจงเป็นไหมกาแฟ เอาแบบ แบบคั่วเลยอะ
เป็น
สาระ
พี่ทำกับข้าวเป็นด้วยทำกับข้าวอร่อยด้วย
ใช่เหรอ อันนี้สาระเลยนะ
จริง
แต่ไม่เคยทำให้ผมกินเลยนะ
เออผมผมไม่เชื่อ
วันก่อนจิมมี่โอม ไปงานกับจิมมี่โอมกลับมาตอนดึกพี่ก็ทำกับข้าวให้จิมมี่โอมกิน
จริงเหรอ
ทอดไข่เจียวให้จิมมี่โอมกิน แล้วจิมมี่โอม
อันนั้นเรียกทำกับข้าวเหรอ
โอมกินเข้าไปคำเดียวโอมบอก
<laughs> อ้วกดีกว่าเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่จิมมี่เอาผู้ผิดจิมมี่ชิมเข้าไปคำเดียวเท่านั้นแหละจิมมี่บอกพี่โจ้น้ำปลาหกเหรอ
อ่า
<laughs> เปล่าไม่ใช่น้ำปลาแต่เป็นขี้มือพี่เองอ่ะ
ก็พี่ตีไข่แบบนี้ไงคนอื่นเขาใช้ช้อนตีพี่ใช้มือเนี่ยอ๋อ ไข่
อี
พี่ทำมือสองแง่งแบบนี้แล้วก็
แต่ไม่เป็นไรพี่จิมมี่ได้แร่ธาตุเยอะอยู่ทั้งในเล็บทั้งในมือ
เอถึงซิง
เออเอถึงซิงค์อ่ะ
จิมมี่กินคำเดียวจิมมี่วางเลยจิมมี่บอกว่า กูเป็นโรคไต
หยีพี่โจมือไปจับอะไรมาบ้างอ่ะ
เซฟอู่ได้ใช่ไหม
ไม่
ไหนลองเราเรียกเซฟว่าพี่เซฟดูให้ให้พี่ฟังหน่อย
ไม่ไม่
รอบเดียวเร็วพี่อยากฟังเร็วเร็ว
ไม่ชาติหน้าก็ไม่พูดหรอก
ผมผมจ้าง
เร็วเร็ว
ไม่ชาติหน้าผมก็ไม่พูดหรอก
เอาเอาเร็วเร็วเร็ว
จ้างก็ได้อะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงมือนี้มา
ไม่ผมจ่ายเองมือเนี้ย
แค่เรียกว่าพี่เซฟครับ
ไม่เอา
เรียกได้
ไม่เรียก
พี่เซฟครับ
ไม่
ได้เสร็จพี่เซฟครับ
ไม่พี่เรียกคนเดียวเหอะผมไม่เรียก
น้องอู๋เซฟลองเรียกน้องอู๋
ผมเรียกได้ผมชิลอยู่แล้วอันเนี้ย
น้องอู๋ครับ
น้องอู๋ครับ แต่ตอนอยู่ลงตอนตอนก่อนลงรถเซฟขออยู่เรียกไง
เรียกว่า
แต่ยังไม่ได้ยังไม่ถูกใจอ่ะ
ไม่มีทางถูกใจอยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่ทางของพี่
ไม่แต่ขอได้ไหมครั้งเดียวในชีวิต
อู๋เบี้ยวเบี้ยว
มันต้องได้ดิแบบครั้งหนึ่งอ่ะ
ปล่อยมันเถอะ
ไม่ได้ มันต้องเป็นพี่เซฟกับน้องอู๋เอ้ยน้องอู๋กับพี่เซฟ
ไม่ ชาติหน้าก็ไม่ทำหรอก
ไปจะไปแล้วนะ
อืม
จะวางแล้วนะ
เซฟอิ่มอ่ะ
นั่งก่อนเหรอ
อืมอิ่มเนี่ย
พี่ก็อิ่มเหมือนกัน
ทำไงดีอ่ะ
พี่อิ่มมากเลย
อร่อยครับ
วันนี้กินข้าวกันหรือยัง
มีคนบอกว่าเฮียเซฟเสเพได้ไหม
เสเพคืออะไร
เออล้อเล่นเสรีเสรี
อะไรนะ
เสรีได้อยู่แล้ว
ผม ผมมาทำตัวเสเพไปวันๆนะครับนะ
ร่าง我们อ้าว ทำไมแชทมันหลุดไหลเร็วจังเลยแล้วอย่างนี้เวลาพี่ไปเม้นอะไรแบบนี้อ่านทันปะ
ไม่หา
แต่ถ้าพี่อู๋ไปเม้นปุ๊บเซฟอ่านทัน
คือมันใช่ไหมครับ ชื่ออ่ะ คือ
อ๋อชื่อมันแตกต่าง
อ่าใช่ใช่ใช่
ระหว่างโจ้กับอูมันเขียนไม่เหมือนกัน
ชื่อพี่โจยาวอ่ะเขียนไม่เหมือนกันอ่ะ
อ๋อเหรอ
เล่นอะไร
ใช่
เล่นเกมห่วงคืออะไรเหรอ
ก็เมื่อวานมา
อ๋อเห็นแล้วที่รองเท้าหลุดไง
แบบนี้แหละมีแต่คนสงสารพี่เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชื่อใน TikTok เป็นธนภูมิ
อโลฮานาโนนิ
เซลเหรอเซลเหรอ
อโลฮานาโนนิ
มันให้มันให้ความรู้สึกแบบฤดูร้อน
ว่าแล้วในใน
ทำไมถึงฤดูร้อน
ในในจี
อโลฮา
ในจีเป็นอะไรนะ create อะ create แล้วนะ
ใช่
create หนึ่งฮะ
เพราะว่าบีนาโนนี่เหรอ
อันนั้นไม่ได้ไลน์ปะวาปีนาโนนิอ่ะใช่
ไม่ใช่นาโนนี้ด้วย
โนนี้นา
ไม่ใช่ ธนเบียว เป็นไง ลายพี่ไม่ได้ชื่อนั้นสิ หน่อยวะ
แล้วแล้วมีที่มาไหมไม่เห็นบอกที่มาเลย